ชมหมู่บ้านวัฒนธรรมม้งไมโครเวฟและความสวยงามของวัดจองคำและวัดจองกลางข่าวสัญจรแม่ฮ่องสอน
เที่ยวเหนือเมื่อปีก่อน แม่ฮ่องสอนนครหมอกสวย ขับรถเลาะริมขอบเขา มาพบเจ้าสาวงามผมมวย สาวไทยใหญ่คนสวยเจ้าต้อนรับด้วย รอยยิ้มหวานหวาน หุบเขา ซ่อนเมืองใหญ่ มวลเมฆไม้ ซ่อนใจนงคราน เป็นบุญ ที่ได้ มาเห็น ทิวเขาเด่นทะเลดอกไม้บาน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ข่าวภาคเที่ยงสัญจรนะคะวันที่ 19 พฤศจิกายน 2558 ค่ะวันนี้คุณผู้ชมอยู่กับคุณกรองแก้วชัยเกรดและดิฉันปวีณาฟักทองค่ะ
พร้อมกับแขกรับเชิญพิเศษของเราในวันนี้นะคะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนคุณวิรุณพันเทวีค่ะ
ค่ะ
ครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ะ
อย่างที่คุณปวีณาบอกไปข่าวเที่ยงวันนี้เราสัญจรมาที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะจุดที่เรามาสัญจรก็คือวัดจองคำและวัดจองกลางแต่ว่าแน่นอนวันนี้เราสองคนจะไม่ได้เป็นคนเล่าให้ฟังแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวเพราะว่าท่านรองผู้ว่าเดี๋ยวจะแนะนำเล่าให้ฟังแบบละเอียดสนุกแน่นอนนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าถามคำถามก่อนดีกว่าวันนี้มีให้คุณผู้ชมร่วมสนุกด้วยจะได้ฟังแล้วก็ติดตามกันตลอดรายการเนาะ
ใช่ เดี๋ยวให้ดูรางวัลก่อนดีกว่าว่าถ้าเกิดว่าสามารถร่วมสนุกแล้วก็ตอบคำถามเราได้เนี่ยรางวัลที่ได้เนี่ยเป็นอะไร
ค่ะ
เป็นวิทยุ
ทรานซิสเตอร์
<laughs> หรือว่าวิทยุธานินนะคะอันนี้จะบอกว่าไม่ได้หาง่ายๆเพราะว่าอยู่ในกรุงเทพมหานครไปหาซื้ออาจจะไม่มีแต่ถ้าคุณผู้ชมตอบคำถามในรายการข่าวของเราได้เนี่ยรับไปเลยนะคะ2รางวัล
ค่ะ ค่ะ
สำหรับผู้ตอบถูกโดยคำถามของเราค่ะจะตั้งคำถามค่ะถ้าคุณผู้ชมฟัง headline เมื่อสักครู่แล้วจะได้ยินคำว่าหมู่บ้านม้งไมโครเวฟ
ใช
เราจะถามค่ะว่าคำว่าหมู่บ้านม้งไมโครเวฟเนี่ยทำไมถึงตั้งชื่อว่าหมู่บ้านม้งไมโครเวฟ
่ ค่ะ
ตอบมานะคะทางโทรศัพท์ค่ะหมายเลขโทรศัพท์ 0922468590 ค่ะสำหรับผู้ที่ตอบถูก2รางวัลก็รับวิทยุทรานซิสเตอร์ไปเลยค่ะ
ค่ะอยากรู้เหตุผลว่าทำไมเดี๋ยวจะให้ท่านรองผู้ว่าเล่าให้ฟังนะคะแต่ก่อนอื่นเนี่ยเล่าถึงสถานที่ที่เรามาจัดข่าวในวันนี้ก่อนค่ะท่าน
ค่ะ
ครับผม
รองค่ะวัดจองคำและวัดจองกลางมีความสำคัญยังไงคะสำหรับสองวัดนี้
ก็ ขออนุญาตท่านผู้ชมนะครับเนื่องจากว่าแม่ฮ่องสอนเนี่ยแต่เดิมนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นพื้นที่เขตรอยต่อระหว่างประเทศไทยกับพม่านะครับ
ค่ะ
แล้วก็ชนพื้นเมืองดั้งเดิมเนี่ยก็เป็นพี่น้องไทยใหญ่ นะครับก็มา พำนักอยู่ใน แม่ฮ่องสอนตั้งแต่ครั้งต้นรัตนโกสินทร์นะครับส่วนวัดจองคำจองกลางเนี่ยจะเป็นวัดสองวัดนะครับซึ่งแต่เดิมเนี่ยแยกกันคนละวัด
ค่ะ
ตามศรัทธาวัดนะครับวัดจองคำก็วัดหนึ่งวัดจองกลางก็วัดหนึ่ง
อืม
ตอนหลังเนี่ยนะครับก็เราได้นำสองวัดเนี่ยมารวมกันแล้วตั้งเป็นพระอารามหลวงวัดจองคำนะครับอยากจะนำเรียนว่า ทั้งสองวัดเนี่ยสร้างมาตั้งแต่ประมาณปี 2400 นะครับซึ่งเป็น
ค่ะ
วัดแห่งแรกของจังหวัดแม่ฮ่องสอน จะมีศิลปะ
อืม
วัฒนธรรมแบบ ไทยใหญ่
ค่ะ
ค่ะ
นะครับซึ่งจะมีปานซอยนะครับหรือว่าเป็นสังกะสีฉลุ
อื
ซึ่ง
สังกะสีเอามาฉลุเนี่ยเหรอ
ม
เป็นฉลุนะครับซึ่งสังกะสีฉลุเนี่ย
อ๋อค่ะ
ความเชื่อแล้วก็ความศรัทธาแล้วก็ความ เคารพบูชาเนี่ยจะใช้ได้เฉพาะในวัด
ค่ะ
กับบ้านของเจ้านาย ถึงเจ้าเมืองนะฮะคือบ้าน คนธรรมดาเนี่ยจะใช้ไม่ได้พันซอยตรงนี้นะครับ
อื
อืม
มค่ะ
และในตัววัดเนี่ยเราก็มี ภาพเขียนรูปประวัติเป็นกระจกสีซึ่งเป็นศิลปะของพม่า
ค่ะ
ตรงนี้จะต่างกว่าที่อื่นนะครับปกติ
ค่ะ
ภาพวาดเนี่ยเราจะเขียนจากข้างหน้านะครับ
ค่ะ
จากข้างหน้าตัวกระจกเนี่ยแต่ว่าในกระจกภาพพุทธวัตรเนี่ย จะเป็น เขียนจากด้านหลัง คือเขียนกลับด้านนะครับกลับด้านมานะครับกลับมาซึ่งจะเป็นเอกลักษณ์และก็อัตลักษณ์ของ
หน้ามาอ๋อ
เฉพาะวัด จองคำจองกลางนี้นะครับซึ่งตอนนี้มีการบูรณะ
ค่ะ
ภาพเขียนสีตรงนี้นะครับซึ่ง
ค่ะ
เมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วนะครับท่านผู้ว่าก็ได้รับมอบการบูรณะภาพเขียนตรงนี้นะครับซึ่งอยากจะเชื้อเชิญให้กับนักท่องเที่ยวนะครับได้มาเยี่ยมชมที่วัดจองคำจองกลางและขณะเดียวกันนะครับตรงบริเวณพื้นที่หน้าวัดเนี่ยเรามีหนองจองคำอยู่
อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ทุกวันนี้ตอนเย็นเราก็จัดเป็นกิจกรรมคือถนนคนเดิน
ค่ะ
ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้มาเที่ยวชม
ค่ะ
จับจ่ายใช้สอยแล้วก็ชมความงามของวัดจองคำจองกลาง
แต่ว่าวัดสวยจริงๆนะ
ครับ
ค่ะ
คะดูจากขนาดนี้นั่งดูแบบอยู่ดูไกลๆนี่ยิ่งสวยมาก
ใช
ครับผม
เลยนะคะ
่
มาแม่ฮ่องสอนก็อย่าลืมมาเที่ยว
อย่างเมื่อคืนมาตอนกลางคืนนะคะมาเดินดูเนี่ยมีการประดับตกแต่งไฟถ่ายรูปตอนกลางคืนก็สวยด้วย
ของแบบนี้นะคะ ใช่ ถูกต้องนะคะไปอีกหนึ่งจุดนะคะที่อย่างเมื่อสักครู่คุณปวีณาเกริ่นเอาไว้คือหมู่บ้าน
ค่ะ มงไมโครเวฟ
ม้งไมโครเวฟคือตอนแรกเมื่อวานตอนที่พวกเรามาเนี่ยก็ขับรถผ่านแล้วก็เห็นชื่อป้ายม้งไมโครเวฟเราก็เรียกคนในรถว่าเฮ้ยแปลกมากเลยชื่อหมู่บ้านนี้คือเขาใช้ไมโครเวฟหรือเขาทำบ้านในไมโครเวฟกันหรือเปล่าคะ
อืม ค่ะ
ครับก็อยากจะเรียนอย่างนี้นะครับคือที่เรียกหมู่บ้านม้งไมโครเวฟเนี่ย
ค่ะ
แต่เดิมเนี่ยแม่ฮ่องสอนเรื่องการ ติดต่อรับสัญญาณโทรทัศน์เนี่ยมันก็ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เราก็ทางสถานีโทรทัศน์นะครับช่อง 5 ช่อง 7 แล้วก็ทางรวมทั้งสถานีวิทยุกระจายเสียงประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ
ก็ไปติดตั้งเสาถ่ายทอดสัญญาณ
ค่ะ
ที่ดอยตรงนี้แหละครับเดิมก็เรียกดอย
ค่ะ
ก็ยังไม่มีชื่อเรียกครับเรียกดอยดอยกันนะครับ
อืม
ตอนหลังเนี่ยพอไปติดปุ๊บเราก็เรียกดอยไมโครเวฟ
ค่ะ
อ
นะครับก็ไปเป็
เป็น
า
นที่ตั้งครับ
สัญลักษณ์เห็นได้ชัดเลย
ครับ ตอนหลังก็เลยมีพี่น้องชาวม้งเนี่ย
ค่ะ
อพยพไปอาศัยอยู่ นะครับแล้วก็มีวิถีชีวิตของพี่น้องชาวม้งเนี่ยครับ
ค่ะ
เรียกกันไปเรียกกันมาเหมือนเราเรียกทั่วๆไปนะครับพอมันเริ่มมีการเรียกชื่อกันมาว่าเป็นม้งไมโครเวฟตอนนี้เราก็เลยเรียกม้งไมโครเวฟจนติดปาก
ค่ะ
อ
ถ้าเราไปดูนะครับก็
ื
นี่จะเห็น
ม
คือจะมีเสาสัญญาณไมโครเวฟนะครับแล้วต้องเรียนอย่างนี้นะว่าดอยเนี่ยเป็นดอยยุทธศาสตร์ของจังหวัด
เสาเนี่ยนะคะ ค่ะ
ก็คือถ้า ระบบ สัญญาณขัดข้องเนี่ยคนแม่ฮ่องสอนก็จะไม่ได้ดูโทรทัศน์เลยแต่ตอนหลังโชคดีนิดหนึ่งก็มีจานดาวเทียมมา
ค่ะ
ค่ะ
อืม
มันก็เลยแก้ปัญหาได้ส่วนหนึ่งแต่ก็ยังสำคัญอยู่
ค่ะ
นะครับโดยเฉพาะทางช่อง NBT เนี่ยเราก็ยังดูจากระบบตรงนี้นะ
ค่ะ
อ
ครับ
อื
ืมตอนนี้นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวหรือยังอะคะ
มโอ้โฮ
เป็นตอนนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้วครับ
พื้นที่หมู่บ้านนี้ ค่ะ
เรามีน้องชาวม้งก็เขามีวิถีชีวิตเขาเป็นแบบชาวม้งมีปลูกผักปลูกกระหล่ำนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับแล้วก็ เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งที่ทัวร์เขามักจะพาไปก็คือเอาชื่อเนี่ยแล้วก็ให้ทัวร์ไปด้วยความสงสัยแล้วก็ไปดูเอ๊ะทำไมถึงเรียกเหมือน
ค่ะ อ๋อค่ะ
พิธีกรทั้งสองท่านเนี่ยเอ๊ะมันไมโครเวฟใช้เตาหรือว่าเป็นอะไรตรงนี้นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็คือจริงๆแล้วมีเสาส่งไมโครเวฟนี่แหละนะ
ค่ะ
ครับ
คะอยู่ในพื้นที่แต่ทีมข่าวบอกว่าเมื่อตอนที่ลงไปทำเนี่ย10 โมงขึ้นไปยังเห็นทะเลหมอกแล้วเมฆคือแบบสวยมาก
ครับ
ก็สามารถขึ้นไปชมทะเลหมอกที่นี่ได้ด้วย
ได้ครับตอนนี้ที่
ค่ะ
โอ้
ดอยของเราทุกดอยนะครับ
ค่ะ
ถ้าทางรถขึ้นถึงเนี่ยก็จะบรรยากาศตอนนี้เริ่มเข้าหน้าหนาวมาแล้วครับ
อืม
ค่ะ
2-3 วัน
ค่ะ
เริ่มอากาศเย็นแล้วครับก็อยากเชิญชวนนะครับพี่น้องทั้งประเทศนะครับ
ค่ะ
ก็ได้มาชมทะเลหมอกที่แม่ฮ่องสอน
ค่ะ
นะครับ
มีอีกหลายจุดท่านรองผู้ว่าอยากจะแนะนำที่ไหนอีกเป็นพิเศษคะ
ค่ะ
ครับ
บ้านรักไทย
ก็คราวนี้มีอีกที่หนึ่งก็คือที่บ้านรักไทย
ค่ะ
ค่ะ
ก็ประวัติความเป็นมานะครับก็คือเป็นพี่น้องปัจจุบันต้องเรียกว่าพี่น้องคนจีนเชื้อสายไทยเราประวัติกันยาวก็คือตั้งแต่สมัยก๊กมินตั๋งนะครับ
ค่ะ โอ้โฮ
ที่ต่อสู้กันแล้วก็อพยพลงมาทางตอนใต้นะครับซึ่งกระจายกันอยู่ทั้งเชียงรายเชียงใหม่แล้วก็ที่แม่ฮ่องสอน
ค่ะ อืม ค่ะ
ตอนนี้ปัจจุบันก็ได้รับสัญชาติเป็นคนไทยแล้วส่วนหนึ่งนะครับซึ่งเป็นบ้านรักไทยเนี่ย
อือฮึ
แต่พรมแดนเนี่ยเลยไปหน่อยก็เป็นพม่าแล้ว
ค่ะ
นะครับซึ่งทิวทัศน์บรรยากาศเขาสวยงามมากหน้าหนาวเนี่ยจะมีคนขึ้นไปเที่ยวชมกันเยอะแยะ
เยอะอ๋อ
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับเรื่องอาหาร ถ้าเป็นพี่น้องยูนานนะครับที่ขึ้นชื่อเขาก็มีขาหมูมันโถ
ค่ะ
มีชาอุ่นหลงแล้วก็มีผลไม้อบแห้ง
ค่ะ
มีบ๊วย ท้อพับกีวีนะครับแล้วก็นั่นมาขณะเดียวกันเนี่ยใบชา นะครับเขาก็เป็นขึ้นชื่อใบชาอูหลงแล้วก็มีถ้วยชากับป้านชาซึ่งจะส่งมาจากไต้หวัน
ค่ะ
ค่ะ
ก็หมายว่ากับจีนกับไต้หวันเนี่ยนะครับซึ่งตอนนี้นักท่องเที่ยวก็จะนิยมขึ้นไปเพราะเป็นจุดหนึ่ง ที่ไปชมความงามแล้วก็มองไปถึงประเทศเพื่อนบ้านได้
อ
ค่ะ
ไม่เป็นไรต่อื
ม
นะครับแต่ว่าที่ขึ้นชื่อจริงๆก็คือเรื่องอาหาร
ค่ะ
ใครไปก็ต้องไปทานขาหมูมันโถ นะครับแล้วก็ชิมชา
ค่ะ
ก็อยากเชิญ ชวนพิธีกรทั้งสองท่านนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าวันนี้มีโอกาสแล้วก็ไปชิมขาหมูมันโถกับชาที่บ้านรักไทย
ค่ะ
นะครับ
หิวข้าวเลยท้องร้องเลยแต่ว่าวันนี้เวลามีจำกัดค่ะอยากให้ท่านผู้ว่าปิดท้ายเชิญชวนประชาชนหรือว่าอยากจะฝากอะไรถึงนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามาที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็อยากจะ ฝากนักท่องเที่ยวนะครับว่าแม่ฮ่องสอนเราเนี่ยเดินทางเข้ามาได้หลายทางท่านจะมาเครื่องบินก็ได้นะครับตอนนี้เรามีเหลือวันละเที่ยว
ค่ะ
หรือจะมาทางรถทางเส้นปลายท่านก็ชมทางปลายด้วยหรือจะเข้าทางแม่เสลียง นะครับท่านก็สามารถชมได้แล้วการเดินทางเนี่ยท่านเข้าทางหนึ่งแล้วไปออกอีกทางหนึ่งได้ถ้าเข้าทางปลายก็ออกทางแม่เสลียงก็ได้หรือเข้าแม่เสลียงออกทางปลายก็ได้แต่อีกที่หนึ่งอยากจะฝากแนะนำไว้นะครับเรามีเทวสถานวิหารเจ้าแม่กวนอิมที่แม่ฮ่องสอนซึ่งทางภาคเอกชนเนี่ยได้ลงทุนก่อสร้างไว้
ค่ะ ค่ะ
มูลค่าเกือบไม่น้อยกว่า50 ล้านนะครับก็เป็นแหล่งท่องเที่ยว
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นแหล่งศรัทธาของพี่น้องชาวจีนที่เข้ามาท่องเที่ยวจะไปบูชาสักการะนะครับซึ่ง เป็นเทวสถาน คงจะเป็นอาจจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่อยากเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะครับได้ไปเที่ยวชมแล้วไปสักการะมีทั้ง ไปทำบุญไหว้พระอะไรก็แล้วแต่นะครับก็อยากจะเชิญชวนไปมาแม่ฮ่องสอนแล้วเนี่ยก็ไปไหว้พระเป็นสิริมงคลกับชีวิตรวมทั้งจะเชิญพิธีกรทั้งสองท่านนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ไป สักการะด้วยครับผม้
ได ค่ะวันนี้เวลามีจำกัดนะคะขอบพระคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนก่อนนะคะคุณวิรุณพันเทวีขอบพระคุณมากค่ะ
ครับครับครับ
ค่ะค่ะ
มีหลายที่ที่เดี๋ยวเราจะต้องติดตามไปแน่นอนนะคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าเรื่องของการท่องเที่ยวในแม่ฮ่องสอนยังไม่จบเท่านี้นะคะเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพที่นี่เขาก็มีขึ้นชื่อค่ะถ้าคุณผู้ชมมาและอาจจะยังไม่เคยเห็นต้องแนะนำอีกที่หนึ่งค่ะก็เป็นการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพอีกด้วยไปติดตามได้จากรายงานค่ะ
ครับ
ภูโคลนคันทรีคลับเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อของจังหวัดแม่ฮ่องสอน อยู่ในอำเภอเมืองตำบลหมอกจำแต่ เปิดให้บริการด้านสุขภาพและความงามด้วยโคลนและน้ำแร่ธรรมชาติมาหลายปี มีบริการทั้งการพอกตัวและการพอกหน้าด้วยโคลน แช่น้ำแร่ นวดแผนโบราณ มีนักท่องเที่ยวแวะมาใช้บริการทุกวัน โดยเฉพาะในช่วงฤดูการท่องเที่ยว
รู้สึกแบบเย็นๆนะคะ แล้วก็มันก็ตึงเหมือน หน้ามัน เหมือนมันดูด อะไรช่วงนั้นข้างบนใบหน้าเราอะค่ะ ก็โอเคนะคะ แต่เพิ่งมาลองครั้งแรกแต่ถือว่าก็ชอบอยู่อะค่ะ
ค่ะแช่แล้วก็รู้สึกแบบว่าตอนแรกๆก็ร้อนนะคะแต่พอแช่ลงไปก็รู้สึกสบายค่ะผ่อนคลายอะค่ะ
จากการพูดคุยกับนายสุพจน์กลิ่นปราณีตประธานสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจังหวัดแม่ฮ่องสอนเล่าว่าโคลนบ่อน้ำพุร้อนแห่งนี้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเป็นโคลนเดือดบริสุทธิ์สีดำที่ขึ้นมาพร้อมกับน้ำแร่ธรรมชาติใต้ดินที่สะอาดไม่มีกลิ่นของกำมะถัน อุดมไปด้วยแร่ธาตุที่มีประโยชน์ต่อผิวหนังและระบบไหลเวียนโลหิตเป็นแหล่งโคลนสุขภาพที่มีในโลกเพียง3แห่งเท่านั้นสามารถนำมาทำเป็นผลิตภัณฑ์โดยผ่านกรรมวิธีและการตรวจสอบจากกรมวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์จำหน่ายทั้งในและส่งออกไปยังต่างประเทศ
ผลิตภัณฑ์เราส่งออกต่างประเทศหลายปีแล้วนะครับที่ส่งมากส่งมากด้วย ที่ส่งไปก็คือ1โคลนผง นะครับที่ส่งมากที่สุด แล้วก็เป็นน้ำแร่นะครับแล้วก็เป็นโลชั่น นะครับที่เราส่งมากที่สุดเพราะโลชั่นนี้มันจะช่วย ทำให้ผิวหนังหน้าร้อนหน้าหนาวเนี่ยนะ ก็จะมีผิวแตกแต่โลชั่นจะช่วยสมานผิวเลย ทำจากโคลนผสม สมุนไพรแตงกวาว่านจระเข้นะพวกนี้เราผสมออกมานะครับแล้วก็ใส่น้ำแร่ลงไป เพราะนั้นมันจะไม่ทำลายผิวแต่มันช่วยทำให้สดชื่น
ปัจจุบันการท่องเที่ยวเชิงคุณภาพได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำปาง และจังหวัดลำพูน จึงร่วมกันจัดตั้งลานาเวลเนสทัวริซึมขึ้น ซึ่งนายสุพจน์เห็นว่าแต่ละจังหวัดมีผลิตภัณฑ์และธุรกิจเกี่ยวกับสุขภาพที่หลากหลาย ความร่วมมือดังกล่าวจะเป็นการส่งเสริมและกระตุ้นการท่องเที่ยวให้ดีขึ้น
พักกันสักครู่นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามความเคลื่อนไหวอื่นๆกันต่อค่ะ